ไปต่อฮะ โหมาอ่าน CG แบบรวดเดียวชั่วโมงหนึ่งก็เจ็บคอกันนะวันต่อมาทิศเหนือของค่าย โอสวงบริ <coughs> ค่ายโอห่วงบริเวณใกล้ เนินทรายนะครับ อันนี้ขอข้ามไปไม่อ่านแล้วกันนะ มันเป็นบรรยายอ่ะโอ้ยเจ็บ แหมแค่นี้เองทนหน่อยเจ็บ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 ท่านจูก็เรียนเบามือหน่อยโอ้ยเธออุตส่าห์เปลี่ยนยาทาแผลให้คุณด้วยตัวเองนะอย่าบ่นอีกแล้วช่างเถอะแต่เมื่อคุณบาดเจ็บเพราะฉันจะยอมให้ทางก็ได้โอ้ยเจ็บ แค่นั้นเบรกกระทัน เกิดอะไรขึ้น ให้คนขับยานพวกเราถูกล้อมไว้แล้ว ฐานกองหนึ่งอยู่ใต้คงสวมชุดเกราะสีเงินส่วน ก็คือองค์ชายสองและคุณชูจักเคิล ดันโผล่มาตอนนี้ในที่สุดก็ออกศึกด้วยตัวเองจนได้ เทสลาพอมีโอกาสฝากไว้ได้ไหมรู้เยอะขนาดนี้ถ้าจะยาก อย่าเตือนออกที่นี่ไปเป็น หน้าที่อย่างไทยนั้นคนที่สวมอากาศควบมาแล้วชี้ดาบมาข้างหน้าที่แท้ ก็กบฏจูก็เรียงเองแบบนี้กบฏจักเคิลไม่เจอกันนานแค่ไม่กี่เดือนกลายเป็นคนชอบพูดเพ้อเจ้อซะแล้วเหรอ ถามหาองค์ชายสองดูออกนานแล้วเธอมีแผนชั่วอย่ามาตอบปากคำอีก งั้นฉันมีแผนยังไงบอกมาสิ ตามกฎมนเทียนบานเพื่อจะองค์กรสวรรคตและทายาทต้องเป็นผู้สืบทอดราชบัลลังก์แต่เนื่องจาก องค์โตได้สวรรคตตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ตามพินัยกรรมองค์ชายสองขึ้นเป็น ผู้สืบทอดบัลลังก์แทน ใครเอาไปคิดว่ากบฏเธอจะเนรคุณแผ่นดินรวมหัวกับนายกลิต้าเพื่อชิง อำนาจแข่แอบขโมยพินัยกรรม ให้ตัวเองเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์ ที่องค์ชายสองมองแผนการนี้ออก ไม่หรอกแค่ไม่ทำอะไรไม่ยอมชอบให้จักเกิลมากกว่า <laughs> กบฏจูก็เรียนเธอมีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีก็ยอมจำนนและสำนึกผิดซะ หรืออะไรก็อย่าหาฉันไม่เกรงใจ จักเกอร์เธอไม่ยินเรื่องบ้าๆมาจากโรงน้ำชาที่ไหนสักแห่งวะเธอเป็นถึงเทวดีแต่ดันพูดเรื่องสาระ ที่ไร้แหล่งที่มาต่อหน้าทหารพันได้ยังไง ถ้าฉันแอบแก้การของเสด็จปู่เพื่อแย่งชิงบัลลังก์จริงทำไมต้องหนีออกมาจากเมืองแสงจันทร์แล้วทำให้ตัวเองอยู่ในอันตราย สองนะฮะนับตั้งแต่สลายยามาบฉันก็พยายามศึกษาวิธีผนึกพวกมันส่วนแต่คอมมิวนิต้าก็อุทิศตัวให้กับ การบริหารบ้านเมืองในขณะที่ประเทศชาติในความพยายามร่างแบบนี้เธอเป่าหูอะไรของชายสองกันแน่ ฉัน เมื่อ5 ปีก่อนเธอได้รับการช่วยเหลือจากเสด็จปู่และเนื่องจากเธอมีความสามารถจึงได้ตำแหน่งเสนาบดีภายในไม่กี่เดือน และเป็นอยู่อย่างสุขสบายแต่ตอนนี้ประเทศชาติกำลังแทนที่จะเธอมาสำนึกบุญคุณแต่บังอาจสร้างเรื่องโกหกทำให้องค์ชายเธอไปทางที่ผิด จนกระทั่งนี้เธอหุบปากเจ้าคนไร้ยางอาย เมื่อเธอตายไปแล้วยังมีหน้าไปพบเสด็จปู่ที่ปรโลกได้อีกเหรอ เธอนี่มัน ได้เมื่อเธอคิดว่าถ้าตายแล้วจะได้พบเขาฉันจะฝังเธอพร้อมกับตาเฒ่านั้นเลย เอาสองหลานปู่ดูฉันครอบครองอาณาจักรแห่งนี้ในยมโลก ฐาน ป้อมป่าสีขาวทั้งหมดโจมตีได้จับเจ้ากบฏให้ฉันให้10,000ตำลึงเป็นรางวัล ฉันอยากออกกำลังอยู่พอดี แจ็คเคิลพอแค่นี้เถอะ เธอว่าเมื่อกี้พูดอะไรไป ฉันพูดอะไร นี่เธอ ยิ่งพูดสิ่งที่คิดอยู่ในใจออกมามากเท่านั้นหากพวกนี้ไม่มีใครฟังคำสั่งเธอไปแจ็คเคิลฉันพูดวันนี้เธอชายนี่มันเรื่องอะไรกันแจ็คเคิลทุกอย่างที่เธอทำในวันนี้อยู่ในการคำนวณของฉันหมดแล้ว อะไรนะตั้งแต่เสด็จปู่สวรรคตฉันก็เริ่มระแคะระคายว่าเธอคิดทรยศ แต่เธอระวังระมัดระวังตัวมาอย่างมากจนฉันไม่สามารถหาหลักฐานพิสูจน์ได้ฉันทำได้แค่บอกให้เสด็จอาแกล้งทำเป็นไม่รู้เฉยแล้วรอโอกาสเหมาะสม พอเธอเริ่มดำเนินการแผนก็กระชากหน้ากากของเธอซะ ท่านเองก็รู้ตั้งแต่แรกแล้วแหมก็แค่แกล้งโง่เท่านั้นเองไม่เห็นอะไรยากเลยฉันแค่ใช้ชีวิตตามปกติรอให้เธอเป็นฝ่ายล้ำเส้นเอง แจ็คเคิลเธอแพ้แล้วเมื่อกี้เธอเผยความใจออกมาหมดเปลือกต่อหน้าประธานป้อมขาวทั้งกองทัพ สมกับเป็นแม่หนูจุกกระเลงที่เด็กพ่อเอ็นดูทั้งหมดก็จะได้ทำทางไอของเธอทั้งหมดแล้วสินะ เด็กอายังคงรัก นิสาเหมือนเดิมเลย อารัก เธอยังไม่คิดจะกลับไปจริงๆหรอ ประเทศชาติกำลังต้องการเธอตอนนี้สิ่งที่เขาคือการผลึกสัตว์ร้ายการเสร็จเรื่องหลานจะกลับอาจจะกลับไป อาเชื่อเธอยังไงหลานก็ฉลาดที่สุดพออยู่แล้วแต่หลานคิดว่าคนทำอย่างนี้ก็คงทำเถอะ กลับเมือง หนทางข้างหน้ามีความและอันตรายอยู่จงกลับมาอย่างปลอดภัยนะหลานรักแน่นอนและเสด็จอารักษาตัวด้วย มีการเข้าสิงด้วยนะฮะ คืนวันต่อมาบริเวณใกล้กับ ตำหนักนะฮะ ตั้งแคมป์ไฟกันอีกแล้ว ยามอยู่ดีโยนปืนเข้าไปในกองไฟทำไมฉันตกใจเกือบเผลอกดสวิตช์ระเบิดตัวเอง มีสวิตช์แบบนั้นด้วยเหรอ นี่เป็นขนมดอกที่จูกเรียนให้มาเมื่อวานรสชาติไม่เลวลองชิมดูหน่อยไหมจะไม่หิวคุณเองคุณกินเองเถอะ เดี๋ยวว่าไปเทสลา เธอต้องอยู่ที่นี่จริงๆเหรอฉันจำได้ว่าจำเป็นต้องอยู่เพราะที่คือส่วนหนึ่งของอดีต ไม่มีวิธีอื่นแล้ว เรื่องนั้นคุณย่อมรู้ดีกว่าฉัน ก็จริงแฮะ ถ้ารู้สึกผิดแล้วก็คราวหน้าชวนฉันดื่มสักแก้วก็พอแหมชอบดื่มนี่ว่า แต่คือพูดอย่างนั้นก็เถอะ พอถึงตอนนั้นคุณคงจำอะไรไม่ได้แล้วมั้ง เรื่องนั้นจะทำอะไรไม่ได้นะอีกนั่นแหละ ไม่พูดอะไรว่าแต่ทำไมไม่กลับมาคนขับยานลองไปดูหน่อยไหมเธอไม่ไปกับฉันด้วยเหรอไม่จำเป็นฉันต้องอยู่ข้างๆอยู่ กับหน้าบึ้งๆของยายหนูได้อีกนาน มันก็ได้เดี๋ยวฉันมา เดินตามรอยไปถึงที่หนึ่งโอ้สวยจัง จัง สวยใช่ไหมล่ะน่าเสียดายว่าฉันมีอยู่พอสร้างคอมแค่อันเดียว ทุกปีพอเทศกาลไหว้พระจันทร์ไม่ว่าคุณปู่จะยุ่งแค่ไหนก็แค่ทำโคม99ดวงแล้วปล่อยขึ้นฟ้ายามราตรี ว่าคุณย่าจากไปก่อนที่ฉันจำความได้แล้วแต่คุณย่าไม่ลืมฉัน เขาแค่กลายเป็นดวงดาวท้องฟ้าและคอยปกป้องฉันดังนั้นเนื่องในโอกาสเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ฉันจึงใช้โคมลอยส่งความคิดถึงไปหาท่านบนฟ้า ให้บอกคุณปู่หลายครั้งว่าต่อให้โคมลอยบินอยู่สูงแค่ไหนก็ไปไม่ถึงดาวอยู่ดีแต่คุณปู่เชื่อว่าโคมลอยนั้น จะส่งความคิดถึงเราไปถึงคุณยายได้แน่นอน ของที่ถูกฝากฝัง ความรักที่ถึงไว้ข้างในส่งฟ้าได้แน่นอนคุณปู่เชื่อแบบนั้นตลอด ต้องส่งถึงแน่เอ๊ะต่อให้โคมลอยไปถึงดาวแต่ความคิดถึงนั้นจะอยู่ในและต้องสามารถส่งไปถึงสถานที่ที่อยู่ไกลกว่าดวงดาวได้แน่ ถึงอย่างนั้นคุณค่าคุณคิดถึงที่อยู่ในใจฉันแต่ส่วนส่งไปให้ถึงคุณจะกลับ รับกลับไปแต่นะ ถึงไงนั่นเป็นอนาคตแม้แต่ตัวฉันเองก็ไม่สามารถไปสัมผัสมันได้ สีหน้าแบบนั้นแสดงว่าฉันทายถูกสินะ เหมือน เทลิตอนนี้เริ่มระแคะระคายแล้วว่าเรารู้ตัวตนของเทลิมากไป โทษที ทำไมต้องขอโทษด้วยคุณนะค่ะไม่ใช่เพราะคุณป่านนี้ฉันก็ถูกฝังอยู่ในป่าแล้วมั้ง ไม่ยอมให้เกิดเรื่องวันนั้นขึ้นแน่แต่ตอนนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่เหรอสำหรับฉันแล้วนั่นอาจไม่ใช่ตอนจบที่สมบูรณ์แบบแต่อย่างน้อย ก็บอกแล้วฉันจะไม่ยอม แต่เข้าใจมาตลอดคุณอาค่าทำไมคุณถึงเป็นคนแบบนั้น ไม่เคยสังเกตเลยนะว่าคุณอาค่าคุณมีอวตารของคุณแฝงด้วยความดื้อรั้นตลอดเวลา แววตาของคนที่เคยสูญเสียสิ่งมีค่าและเคยดื้อรั้นมานับครั้งไม่ถ้วน แต่นั่นเป็นเวลาที่ทำให้รู้สึกสบายใจมากที่สุด ว่าเผชิญหน้าสถานการณ์เลวร้ายเพียงใดคุณก็ยังคอยเชื่อมั่นในตัวฉันตลอดฉันและคอยปกป้อง แต่กระนั้นสิ่งที่คุณเผชิญหน้ากับแม่ทัพคุณพร้อมจะต่อสู้ด้วยชีวิตแต่ท้าย เธอเป็นคนหยุดเอาไว้นี่ หรือ จะให้ฉันดูคุณถูกฆ่าตายต่อหน้า ถ้าไม่ลองก็จะรู้ว่าสู้ได้หรือเปล่า แต่ในนั้นก็ภาพที่อยู่หน้าเริ่มเลยแขนสองข้างค่อยๆหมดเรี่ยวแรง อยากฤทธิ์จนได้สินะ อะไรนะคืนนั้นที่โรงเรียนทำให้ไอ้ทำขนมดอกซาแล้วผสมยาสลบซึ่งก็คือขนมที่เราเพิ่งกินเข้าไปเมื่อกี้ ทำไมเธอถึงเธอห้องคนที่ฉันควรปกป้อง แกนให้กลตรงนั้นเสร็จสมบูรณ์แล้วพรุ่งนี้ตอนเที่ยงตรงสัตว์ร้ายจะปรากฏตัวที่ ใต้แท่นบูชา ไม่ว่าข้างหน้าจะมีอันตรายต้องผนึกมาให้ได้เพื่อให้อาณาจักรรอดปลอดภัยได้เป็น ความรับผิดชอบของฉันในฐานะผู้นำประเทศ แต่นี่ ไม่ใช่ความรับผิดชอบของคุณคุณนักฆ่า คุณและคำบ้านเหล็กไม่ใช่คนที่ คนของโลกนี้ตั้งแต่แรกแล้วการต่อสู้โดยเอาชีวิตเดิมพัน ฉันไม่ควรและไม่สามารถให้พวกคุณเข้ามายุ่งเกี่ยวได้ ดังนั้นคุณนักฆ่าคืนนี้ขอให้คุณพักผ่อนที่นี่ให้เต็มที่หากพรุ่งนี้สามารถกลับมาได้อย่างปลอดภัยพอถึงตอนนั้น หยุดพูดเองเธอรีบ จะไม่ได้พูดออกมาเองคุณนักฆ่า การฝึกนั้นจะเป็นต้องที่ของฉันซึ่งเป็นผู้นำประเทศเพื่อปกป้องคุณ จะเป็นความรับผิดชอบในฐานะจูกันเหลียง น้อยเทสลา ก็เหล็กน่าจะสลบไปแล้วเหมือนกันหรอมั้ง เกมให้วันนี้ฉันเทคโนโลยีนิดหน่อยเพื่อให้เขาหลับจนถึงเช้าเหมือนคุณ นักฆ่าคุณตบลงพางของฉันอีกแล้วอ๋อที่เราไปที่เทสลาไปแงะ ไอ้นี่แงะนาฬิกาฮะแงะเรียบร้อยแล้วถ้าหลับก็คือไม่ตื่นทันแน่นอน ลำพังคำพูดของเธอคุณนักฆ่าในอนาคตที่คุณอยู่ฉันก็คงกลายเป็นหนึ่งในดาวบนท้องฟ้าไปแล้วมั้ง เพราะคุณกับโลกอนาคตของคุณแล้วคุณนักฆ่าถ้าคุณยังจำฉันได้ถ้าคุณยังจำฉันได้แล้วก็ยังช่วยส่งโคมลอยแบบนี้ให้ฉันด้วยนะ เดี๋ยวก่อน เรียบร้อย ลาก่อนคุณนักฆ่า ที่นี่คือแท่นบูชาโบราณที่อยู่ใต้ทะเลลึกของอาณาจักรที่คุณปู่เคยพูดถึง อักขระที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแท่นบูชาแห่งนี้เมื่อนานมาแล้วเหรอใครเป็นคนสร้างแล้วสร้างมาเพื่ออะไร แล้วทำไมถึงมีฟองอากาศปกป้องแท่นบูชาถึงอยากศึกษาที่นี่ยังไงก็เถอะแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาทำแบบนั้นแล้วก่อนที่มันต้องรีบ แคกแคก มาแล้ว มันอยู่มองสำรวจรอบข้างเพียงคนเดียวที่อยู่บริเวณนั้น ท่าทางซี่โครงจะหักไป หนึ่งซี่ คุณนักฆ่าเพราะไปแล้วตัวเองไม่ได้ว่าเจ็บใดๆจนถึงตอนนี้เพราะเขาคนนั้นคอยดูแลแทน ทันนี้เจ็บปวดเข้ามาในใจความเจ็บปวดนั้นทำให้หดหู่และความไปแล้วความกลัว นี่ไม่ใช่เวลาจะมาคิดเรื่องนี้ กัดฟันแน่นเธอพิงซากกำแพงแล้วฝืนลุกขึ้นมา ชอบกรงที่ข้าเตรียมไว้ให้เจ้าไหม สัตว์ร้ายเจ้ารู้หรือเจ้ารู้แผนของข้าเลยคิดว่าขวางข้าไม่ให้เปิดค่ายกลผนึกกันเหรอ แย่แล้ว เลือดท่วมแล้วตอนนี้ข้า เราจะมาเสียท่าตรงนี้ได้ยังไงกัน ใช้พัดทำปากกาและใช้เลือดแทนน้ำหมึกวาดค่ายกลลงบนกำแพง แย่แล้วแก๊ง อะไรโอ้ตามมาทันจนได้ ตื่นทันเว้ย ทำไมคุณถึง คงเป็นเพ่อฉันเป็นประเภทดื้อด้านไม่เลิกกันมั้ง ไอ้คนเนี่ยทำไมถึงพุ่งเข้าไปก่อนล่ะไหนบอกว่าจะลุยพร้อมกันไงท่านจูก็เลี้ยงคุณไม่ได้คุณไม่เป็นไรแผลของคุณ แล้วลิต้าทำไมคุณถึงโคมลอยเมื่อคืนไม่ใช่สัญญาณของความช่วยเหลือจาก ท่านจูก็เลี้ยงเหรอ แถมคนที่ทำโคมลอยนั่นมีแต่คุณคนเดียว เฮ้ยหนูฉันต้องขอบคุณเธอด้วยนะรู้ไหมถ้าไม่ใช่เพราะ เขามาเจอพวกเราอยู่แล้วเขาคงสลบกันอยู่ ฉันไม่อยากถูกเขาสอบสวนในฐานะผู้ต้องสงสัย ซะตั้งนานหรอกนะ อย่าบ่นนักเลยนะแถมเขายังให้คุณยืมดาบด้วยไม่ใช่เหรอแค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้ว นี่เธออยู่ฝ่ายไหนกันแน่จะฝ่ายไหนก็ช่าง ตรงนี้หยาบคายจริงท่านก็เรียงช่วงที่ผ่านมาคุณเดินทางกับพวกประเทศนี้มาตลอดเลยเหรอ ใช่ฉันต้องอยู่กับเสียงโวยวายแบบนี้ทุกวันแต่ฉันก็ชอบพวกเขานะ และฆ่าคุณกำปั้นเหล็ก ขอได้ตอบเรื่องเมื่อคืนฉันไม่ควร เสียงอะไรแต่ตัวนี้มันดังเข้าจนไม่ได้ยินเอ๊ะ นั่นมันเสือมากกว่ามั้ง แล้วเรียนสัตว์ร้ายตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหมค่ายคนสำหรับผนึกต้องใช้เวลาถึงจะใช้งานได้ พออีกครึ่งชั่วโมงไม่สิ15 นาที ถ้าแค่15 นาทีก็พอ ไม่ใช่งานง่ายโอเคได้อาจจะโชว์ฝีมือคนขับยาน ถ้าคุณมาขัดขาฉันก็แล้วกัน15 นาทีอ่ะไม่รู้ว่านานพอเห็นฆ่าเจ้าสัตว์ร้ายตัวนี้ ที่บังอาจทำร้ายให้จูกเลียงหรือเปล่า ตอนนี้ทุกคนพร้อมสู้นะฮะ ตอนแต่ละที่ท่านน่าจะเป็นผู้หญิงคนนี้มากกว่ามั้ง เตียงผลเลาะ เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายส่งเวลา15 นาทีให้ยายหนู เดี๋ยวฝากไว้กับคุณ ว่าคุณ ลุยกันเลย ไปตืบกระทืบกันแล้ว เปลวไฟ แข่งอะไรขนาดนี้ให้ท่านก็ปลดรีบหนีไป โดนกระทืบเละ หมายถึงฝั่งจูกัตเลียงเนี่ยโดนกระทืบอีกเรื่องใช่ว่าที่สุด แต่ไร้ส่งเสียงรามเปลวไฟที่กระจายไปทั่วพื้นฐานไหลมารวมที่เป็นไฟขนาดใหญ่กลางอากาศ แดง เจ้าปีศาจเกิดมาแต่ต้องเฮอ คู่มือของเจ้าอยู่ตรงนี้ ที่หล่นอยู่ข้างตัวยันเป็นใช้ยันตัวเองให้ลุกขึ้นอย่างยากลำบากแล้วใช้แรงเพื่อใช้ ขว้างดาบไปที่สัตว์ร้าย ขว้างไร้เรี่ยวแรงจนเรียกว่าการโจมตีไม่ได้เลยอย่างน้อยมันก็ดึงดูดสัตว์ร้ายได้ ถ้าสนใจหันว่าค่ายคนต่อไปเลย เอาแล้วฮะแต่กัปตันเท่มากอะตั้งแต่ในเรื่องที่แล้วแล้วกัปตันโคตรเท่เลย ในเรื่องเหงียนินกัปตันก็เท่ แต่แล้วเหงียนก็เสียงคำรามรถไฟก็ ใช่แล้วนะพุ่งเข้าไปฉันนี่ แต่ฉันไม่เลยที่เรี่ยวแรงที่จะหลบแล้วรถไฟลูกนั้นเข้ามาใกล้ฉันเรื่อยๆความร้อน และแสงจ้าของมันทำให้ฉันลืมตาไม่ขึ้นท้ายนั้นทุกอย่างก็หายไป นี่มัน ฉันตัดขั้นก่อนที่ไม่ออกไปทำให้ประสิทธิภาพลดลงแต่น่าจะเพียงพอที่จะผนึกสัตว์ร้ายตัวนี้ไว้ได้ อย่างน้อยฉันก็ทำได้แล้ว พยายามดิ้นรนเมื่อครึ่งท่อนล่างถูกลากเข้าไปแล้วมันยังยึดพื้นไม่แน่นไม่ยอมให้ตัวเองถูกดึงเข้าไป เราขั้นตอนมากเกินไปหรือนี่ ไอ้ยหนูหลบเร็วไม่งั้นไม่รอดแน่ท่านจูกัดเลียง ฉึกหันได้แล้ว หอกขนาดใหญ่พุ่งเข้ามาเบื้องบนแล้วทิ่มเข้าไปที่หน้าของหอกน้ำมันแม่ทัพดูนเล่า พัง มันยังไม่ยอมแพ้ ไม่แค่นั้นเดี๋ยวก่อนเทสลา แก่ไปลงแล้วพ่นไหลมาจากกำปั้นเหล็ก เนี่ยการโจมตีครั้งสุดท้ายหมัดระเบิดปรมาณูตูม ในที่ด้ามหอกย้ำจุดเดิมกระแทกเข้าไปทะลุ รอยที่ปากของมันทำให้มันสลบไป นะครับจง รับไปซะ แต่ มันยังไม่ทันฟื้นเข้าไปรอยแยกของมิติแล้วเดี๋ยวหนูตอนนี้แหละ เข้าใจแล้ว เกิดอะไรขึ้นยังไม่ใช่น่าจะเป็น ผู้ที่ปลุกข้าขึ้นมาจงบอกความปรารถนาของเจ้า มาแล้วฮะ ตัดคลิป